ชวบแฮป
ครับผม
สวัสดีจ้ะน้องเอ็กซ์
สวัสดีพี่พีครับผม
แล้วสวัสดี เอฟ ซี ด้วยนะ
ถูกต้อง
สถานที่ตั้งเราอยู่ไหนจ๊ะ
ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีครับพี่พีหรือตรงเสากิโลเมตรที่สองร้อยสิบไม่ไกลไม่ไกลพระรามสองมาเจอพวกเราได้ครับผม
สุดยอดเลยนะน้องเอ็กซ์
ครับผม
วันนี้นะครับแหมพบกับเราสองเช่นเคยนะเรามีอะไรมาฝาก เอฟ ซี ครับวันนี้
เรามีเป็น Ford Everest ครับผม Limited ปี สองพันห้า Auto ดีเซลพี่พี
ว้าว
คันนี้ มาพร้อมล้อแม็ก ที อี สามเจ็ดนะพี่พีสวยๆเลยคันนี้
แจมแจม
ครับผม
แหลมแหลมกันเลยทีเดียวเชียว Ford Everest เรามีสองคันนะเรามีสีทองคันนึงอันนั้นสองอันนั้นปีสองพันแปด
ครับพี่พี ใช่
คันนี้ปีสองพันห้านะครับ
ถูกต้อง
เดี๋ยวมาดูพร้อมปืน
พร้อมกันครับผม
พร้อมกันครับผม
ใจเย็นครับ
นี่ครับ Ford Everest ครับอย่างที่น้องเอ็กซ์บอกนะครับปีสองพันห้า Auto ดีเซลนะสวยๆเลยนะครับ สองจุดห้า ดีเซลเพื่อนๆ Everest และลืมบอกไปตัวนี้เป็นตัว Limited ด้วยนะจ๊ะตรงไหนจ๊ะน้องเอ็กซ์
ใช่ นี่ครับผม Limited Edition ครับพี่พี
โอ้โหยังสวยเลยนะฮะ ออโต้ดีเซลเพื่อนๆนะครับขับลุยป่านะครับแคมปิ้งหรือว่าจะใช้งานนะครับแล้วก็มี rack ใส่ของด้วยนะครับ
ถูกต้อง
คุ้มค่าคุ้มราคาเลยคันนี้ไม่ใช่คุ้มค่าคุ้มนาที
ถูกต้อง
ดูทีวีสีช่องสามไม่ใช่นะนี่ฮะโอ้โหอย่างแจ่มเพื่อนๆสวยๆนะฮะยางอะไหล่ก็สวยงามนะครับ
ไม่ใช่ครับผม รถสวยด้วยพี่ ครับผม
ภาษีหกเจ็ดด้วยนะครับเอกสารพร้อมโอนนะจ๊ะที่รักคันนี้จริงๆสวยนะรถโดยรวมก็ถือว่าใช้ได้นะครับนี่ฮะรอบมงล้อแม็กยางก็ยังดีอยู่นะครับแล้วก็เป็นตัว
ครับผม
limited ด้วยนะครับผมสวยๆเลยเห็นไหมเพื่อนๆยังแจ่มยังแหลมกันเลยทีเดียวเชียวมาดูฉากนี้กันสวยงามนะเพื่อนๆโอ้โหฉากนี้ละลายใจเลยขอขอซาวด์นิดหน่อยครับ
แต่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 
ซาวอะไรอ่ะ
ครับผม
ดูรถต่อดีกว่าเพื่อน
ครับพี่
น้ำตาจะไหลสีสันสวยนะเงางามถือว่ารถก็มีเสน่ห์คันหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวขอชมภายในนะครับต้องตึงครับนี่ครับผมวันนี้หลังพระนครไม่อยู่ติดฐานนครวันนี้พ่อพามาขับยังไงครับ
ครับผม
ขับนี่ไหมฮะ
นุ่มครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับเดี๋ยวเพิ่งสตาร์ทยังไม่ได้ถามเลยบอกนุ่มแล้วอ่านุ่มก็นุ่มโอเคขอเสียงหน่อยครับพ่อบ้านตึงคันนี้เป็นศูนย์ห้าครับเพื่อนๆนะครับตอนนี้เวลาสตาร์ทนะครับเวลาเราแรกๆเลยครับจะมีขดลวดขึ้นนะฮะเขาเรียกว่าการเผาหัวเนาะจะทำให้ตัวสตาร์ทแล้วก็ตัวเครื่องยนต์เนี่ยถนอมด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับเดี๋ยวรอให้ดับไปก่อน
ครับผม ครับพี่พี เป็นอีกหนึ่งคันครับผม
อ่าโอเคดับละฟังเสียงรถติดฉึงติดฉึงสุดยอดเลยนะครับผมรถสวยงามอย่างมากๆนะเพื่อนๆภายในสวยสะอาดนะครับเบาะเบิร์เนี่ยถือว่าเรียบร้อยนะครับ
ครับพี่พี เรียบร้อยมากๆครับผม
แล้วก็เป็นตัว เอ บี เอส แล้วก็เป็น Airbag ด้วยนะจ๊ะจุบุแล้วก็กระจกปรับข้างไฟฟ้านะครับมาอยู่ประมาณ สองแสน นะครับที่ เจ็ดพัน ตัวนั่นเองนะฮะ
ครับพี่พี
เรือนไม้ก็ยังสวยงามนะลายไม้แล้วก็เป็นออโต้โฟด้วยนะครับผมสวยอ่ะช่องเก็บแว่นตาก็ยังดูดีอยู่นะเดี๋ยวขอดูซิใช้ได้ไหม
ใช่ ได้สองอัน ผม
ผมมีสองอันด้วย
ใช่
นะครับ โอเคครับน่าจะมีอันหนึ่งนะใส่แว่นดำน้ำด้วย
ก็ได้อืม
ใช้ครบสามมันไปเลยธรรมดานะครับกันแดดแล้วก็ดำน้ำซะเลย
ใจเย็นครับพี่ ครับ <laughs>
มาดูฝั่งนู้นกัน รถถือว่าสภาพดีนะครับแล้วก็แผงประตูสวยสะอาดนะครับลายมงลายไม้ก็สะอาดสะอาดนะครับตัวนี้เป็น เอ บี เอส แล้วก็เป็น Airbag คู่ด้วยนะฮะเห็นไหม สวยนะครับ เนี่ย ทุกกระเบียดนิ้วกันเลยทีเดียวเชียวออโต้นะครับที่เก็บของ
ใช่
ที่เก่งมือรอเลยมั้ยเนี่ย
มีครับผม
นะครับมีกี่ชั้นเนี่ย
มีสองชั้นครับผม
ไม่ใช่ขนมนะ
ครับพี่ถ้าเป็นขนมจะเป็นสามชั้นครับผม
อะไรนะ
ขนมจะเป็นสามชั้นครับพี่
อืมอ่าโอเคครับที่เก็บของก็มีสองชั้นนะเพื่อนๆชั้นบนกับชั้นล่างก็สามารถเก็บเล็กกับเก็บใหญ่ได้นะครับแล้วก็ออโต้
ครับผม ก็ ใช่ วางแก้วน้ำเนาะ
นะครับดีเซลที่มันเข้าน้ำนะครับนี้ผมไม่ได้ใส่หม้อหุงข้าวหรอกครับเล็กขนาดนี้ฮะ
อืม ใจเย็นครับผม
นี่ครับผมเบาะเบิกก็ยังสวยสะอาดนะ แถวสองเพื่อนๆสวยสะอาดเรื่อมกิฟ เป็นออโต้โฟร์คันหนึ่งที่น่าใช้นะครับผม
ใช่มาพร้อมแอร์ครับ
เบาะหลังก็สวยสะอาดนะ
ก็
ว่าไงครับ
มีแอร์หลังนะครับผม
นี่มีแอร์หลังด้วย มาดูแอร์หลังกันแล้วเอ็ก
ครับพี่พี
ยังใช้งานได้อยู่เลยครับเปิดแอร์หน่อยสิ นี่แอร์แล้วมาดูอันตรีครับเนี่ย
แรงมากๆครับผม
นี่ครับผมอันซ้ายนี่เป็นแอร์หลังนะด้านขวาฮะ
ถูกต้อง อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าครับผม
โอเคแล้วก็มีสวิตช์ไล่ฝาด้วยนะ
ไล่ฝ้าครับผม
เออโอเคมีไล่ไล่ฝาหน้าไล่ฝาหลัง
ไล่ฝ้า
นี่ฮะโอเคแล้วครับผมวันนี้อาจารย์น้องเอ็กซ์อาจจะดูมึนๆไปหน่อยนะฮะวันนี้หลายอย่างเลยครับวันนี้หยุดไปหลายคนเลย
ครับผม จะ
วันนี้มอมสุรเดชจัดเต็มคนเดียวเลยนี่ฮะแถวสามก็ยังสะอาดสะอาดอยู่
สายเดียวครับผม สะสะอาดสะอาดครับผม
สะอาดนะ
สะอาดสะอาดครับพี่
อุตส่าห์ยังอุตส่าห์รับได้ขอบคุณขอบคุณมาก
ครับผม
เปิดท้ายก่อนหน่อยครับพ่อบ้านตึงครับ ท้ายก็ยังสวยอยู่นะเพื่อนๆนี่ฮะยังสะอาดสะอ้านนะเห็นไหมฮะ
ใช่ตะข่ายยังไม่มีขาดไม่มีรุ่ยครับผม
ตะไคร้นะฮะ
ตะข่ายครับพี่
พี่บอกพี่บอกไปตะไคร้นู่นนี่เล่นอะไรตลอดเวลาท้ายเธอสวยสะอาดนะเพื่อนๆนี่ฮะ
ครับผม
ก็ยังถือว่าเดิมมากนะไม่มีชนหนักจมน้ำแต่อย่างใดนะเพื่อนๆเนี่ยครับห้องท้องท้ายก็ยังสวยสะอาดอยู่นะครับเบาะหลังนี่พับได้นะครับพับลงได้แล้วก็สามารถยกได้แล้วก็สามารถถอดออกมาได้ด้วยนะ
ครับผม
พับยังไงขอดูหน่อยสิเอากดด้านข้างนะครับอ๋อนี่แล้วก็พับลงไปแล้วก็ยกขึ้นนะครับ
นี่
สุดยอดจริงๆเลยทีเดียวเชียวนี่แผงข้างก็ยังสวยสะอาดนะก็ถือว่ายังรถไม่ได้ช้ำไม่อะไรเลยนะ
ต้องเก็บของได้เพิ่มอีกเนาะ
โอเคขอบคุณมากๆครับอ่ะเดี๋ยวไปห้องเครื่องกัน ปึงปังยูเลกา นะครับแม่วันนี้ก็ เหลือเราสามคนเท่านั้นนะฮะโอ้โหวันนี้ก็งานเยอะมากๆนะครับ
ครับผม
นี่ฮะ คานหน้าเดิมมากๆเห็นไหมนะมีริ้วรอยบ้างตามกาลเวลาแต่โดยรวมเดิมสนิทมิตรสหายแผ่นเพจนะฮะตัวนี้ไม่มีอะไรครับเป็นฟองน้ำด้านหลังนะครับเท่านั้นเองนะครับตัวนี้สามารถเปลี่ยนได้นะนะครับ นี่ฮะเครื่องยนต์ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะตัวนี้เป็นเทอร์โบด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า
ครับ
นี่เห็นหอยโข่งไหมไม่ใช่หอยทากนะ โอเคขอดูฟันหน่อยจ้ะ แวบแฮบ แวบแฮบ
ครับผม
ไม่มีฟันกันเลยทีเดียวเชียว
ครับผม
โอ้โห คันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆปิดได้เลยครับผม ดูแขนตึงเลยนะ ได้อยู่นะปิดเลยครับผม <laughs> ปิดเลยครับน้องตึง
เก่งน่าดูเลยพี่
แต่ละคนวันนี้นะบอกเลยว่าเบลอมากเลยนะครับ
ครับผม
สุดยอดจริงๆ มา โอ้โห น้องเอ็กซ์มาแล้วจ้ะ มาแล้วจ้ะ Ford Everest ปี สองพันห้า Auto สองจุดห้า ดีเซล Turbo Auto ดีเซลนะครับมาพร้อมกับหลอกมาพร้อม
ครับ
rack หลังคานะฮะ ที อี สามเจ็ดสวยๆ อีกหนึ่งชุดด้วย แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
ถือว่าใช่
ฉากนี้ไม่ได้ดูนานละ
ราคาก็ได้สุดๆเลยคันนี้ ครับผมราคา
พูดไปเรื่อย นี่ฮะ
ครับผม
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
เสื้อสูง
เรามีสองคัน เรามีสีทองคันหนึ่งนะฮะ
เทอร์โบด้วย ถูกต้อง
ขออีกสักครั้งหนึ่งนะครับคันนี้เท่าไหร่ดีจ้ะน้องเอ็ก
ครับผม ขอให้
ตุ้ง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 เป็นออโต้ดีเซลก็ถือว่ามีราคานะเพราะเกียร์ธรรมดาจะมีเยอะอยู่นะครับหนึ่งในนั้นก็อยู่ที่เราอีกคันหนึ่งสีทองปีสองพันแปดนั้นก็มือเดียวป้ายแดงเหมือนกัน
ครับผม ต้อง ใช่ โทรทนคนครับผม
สวยแทบทุกกระเบียดนิ้วเลยนะนะครับอยู่ที่ชอบนะครับ
ถูกต้อง
ชอบเป็นออโต้เกียร์ธรรมดาก็มาจัดไป
ครับพี่ โอเคครับ
รถตู้ custom
รออยู่นะจ๊ะ
ไม่ใช่ รถตู้หัวจรวดนะครับราคาสูงแต่ว่าภายใน
ครับผม
custom น้องเอ็กซ์เบาะหมุนได้
ถูกต้อง เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูกัน
เบาะหมุนได้เพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันนะครับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนจะต่อยพี่หน้าสวัสดีจ้า
ครับผม สวัสดีครับผม